สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีสู่คู่สู่คน มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องรถเนาะพี่น้อง ว่ามันสิแล้วมื้อใดเนาะพี่น้อง กะมื้อใดสิไปเอารถเนาะ กะผ่านมากะเดือนกว่าแล้วเนาะพี่น้อง ที่รถเกิดอุบัติเหตุมา รถบ่ได้อยู่เฮือนเนาะ ละเดือนกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวเนาะ <coughs> กะมื้ออื่นเนาะพี่น้อง ช่างเพิ่นว่าแล้วเนาะ เพิ่นว่ามื้ออื่น ทีแรกว่ามื้อนี้แหละ เพิ่นโทรมื้อวานนี้ถามเพิ่นว่ามื้อใดสิแล้ว เพิ่นว่ามื้อนี้ พอดีมื้อนี้กะบ่แล้วอีกเนาะพี่น้อง เพิ่นแชทมาบอกแต่เช้า เพิ่นว่าบ่แล้วเด้อหัวหน้า เพิ่นว่า เลื่อนไปอีกมื้อหนึ่งเด้อ เป็นมื้ออื่นเนาะ เนาะ ดอนก็ว่าโอเค โอเค มื้ออื่น มื้ออื่นเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ก็มาบอกมาแจ้งพี่น้องเนาะ เพราะว่ากะเงียบหายไปหลายเนาะ เรื่องรถนะพี่น้อง ก็เลยมาแจ้งพี่น้องเบิ่ง ก็เดี๋ยวถ้าลุ้นมื้ออื่นพู้นแหละ ว่าสิออกมาเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดแล้ว สิสวยสิงามส่ำใดเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็กำลังออกมานาเนาะพี่น้อง มาเบิ่งงัวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย มาจอบเบิ่งงัวเนาะ มีแต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็ถ้าช่างโทรมาเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิให้ไปรับตอนเช้า หรือสิเป็นตอนแลงเนาะพี่น้อง ก็พอดีเดือนหนึ่งกับอีกจักมื้อวะ เพราะว่ารถเกิดอุบัติเหตุหั่น วันที่ 16 เนาะพี่น้อง วันที่ 16 นี่ก็วันที่ 20 วะ ผ่านมาเดือนหนึ่งกับ 3-4 มื้อบ่ แม่นบ่ แม่นละ เดือนหนึ่งกับ 3-4 มื้อ ที่รถบ่ได้จอดอยู่เฮือน แล้วก็บ่ได้ขับเนาะพี่น้อง บ่ได้ขี่รถมาเดือนปลายพี่น้อง ก็คิดฮอดรถอยู่พี่น้อง <laughs> เพราะมันก็เฮิงเติบไปเดือนหนึ่งเดือนกว่าเนาะพี่น้อง เฮิงเติบอยู่ เว้าเรื่องแปลงรถ เว้าเรื่องเฮ็ดสีเฮ็ดหยังนี่ งานนี่มันต้องงานช้านะพี่น้อง แบบเฮาสิไปเร่งไปด่วนเขาก็บ่ได้เนาะพี่น้อง สิไปเร่งไปด่วนเขาก็บ่ได้ เพราะว่าลูกค้าเขาก็หลายนะพี่น้อง รถก็บ่แม่นสิมีแต่รถเฮาคันเดียวเนาะพี่น้อง ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอกช่างเนาะพี่น้อง ก็เพิ่นก็ทำอิดเพิ่นก็ว่านัดแต่ทำอิดหั่นเพิ่นว่า 3 สัปดาห์เนาะ 3 อาทิตย์พี่น้อง ผ่านมา 3 อาทิตย์เพิ่นก็ว่า ขออีก 4-5 มื้อ <laughs> ขออีก 4-5 มื้อก็ยังบ่แล้วเนาะ เพิ่นก็ว่า มื้อนี้สิไปเอา เพิ่นว่า เออ มื้อนี้ให้ไปเอาอีก ข้อยก็เลยว่า มาก็มื้อนี้ก็เพิ่นว่าบ่แล้วอีกเนาะ ขออีกมื้อหนึ่งเพิ่นว่า <laughs> ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง เข้าใจเพิ่นอยู่ ขอเพียงแต่รถมันออกมางามมาดี เฮาก็โอเคแหละ เพราะว่า ເຮົາບໍ່ຢາກໄປເລັ່ງໄປຫຍັງຊ່າງນະພີ່ນ້ອງ ເຮັດໄປຕາມເພິ່ນເນາະ ຕາມຮ້ານເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ວ່າຈັ່ງໃດກໍວ່າ ມີແຕ່ວ່າມື້ອື່ນເນາະ ຖ້າເບິ່ງຖ້າຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຖ້າເບິ່ງຄລິບມື້ອື່ນເນາະ. ກໍຂ້ອຍກໍເຊື່ອວ່າຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງກໍຖ້າເບິ່ງຄືກັນນະເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຕິດຕາມວ່າມັນກໍຊິອອກມາເປັນແນວໃດເນາະ ແລະເຂົາຊິເຮັດດີຢູ່ບໍ່ເນາະ ສີສັນວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ບ່ອນມັນປີ້ນມັນຕຳອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະເນາະ ກໍຖ້າເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. <coughs> ຕອນນີ້ມານຳເອົາງົວເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນມາກິນ ມັນກໍກິນຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ງົວຂ້ອຍແບບບໍ່ໄປໄກເນາະ ເພາະວ່າຟາກປ່າໄປນີ້ກໍແມ່ນນາຂ້ອຍເນາະ ເພາະວ່າເຂົາແລ້ວນາແຊງແລ້ວ ເຮົາກໍປ່ອຍສະບາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຍາມນີ້ກໍຄືປ່ອຍງົວໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົາທັນໄດ້ເຮັດນາ. ຫຼາຍຄົນກໍວ່າລ້ຽງງົວແນວນີ້ມີແຕ່ຕາຍກັບຕາຍ <laughs> ແບບວ່າລ້ຽງແບບປ່ອຍປະລະເລີຍນະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນເມັ້ນມາວ່າເນາະ ເວົ້າເລື່ອງງົວທີ່ມັນຕາຍນະພີ່ນ້ອງ ຄືງົວດຳຂອງງົວເຖິກດຳຂອງມັນຕາຍເນາະ ກະບໍ່ແມ່ນປ່ອຍປະລະເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ປົກກະຕິກໍມີແຕ່ລ້ຽງແນວນີ້ຄູ່ປີ ລ້ຽງແບບນີ້ຄູ່ປີຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກໍບໍ່ແມ່ນແຕ່ຂ້ອຍລ້ຽງແນວນີ້ຜູ້ດຽວເລີຍ ກໍຄູ່ຄົນເນາະ ເຂົາກໍມີແຕ່ລ້ຽງປ່ອຍ ເພາະວ່າຍາມປ່ອຍນະພີ່ນ້ອງ ຍາມມັນປ່ອຍເນາະ ຍາມຝົນເຂົາກໍຜູກ ຍາມແບບເຂົາເຮັດໄຮ່ເຮັດນາຫັ້ນນະ ກໍມັນກໍຂາດມັນຊິຕາຍຫັ້ນແຫຼະ ງົວຕົວນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຫຼາຍຄົນກໍມີຄົນຄອມເມັນວ່າມັນຕາກແດດຕາຍບໍ່ <laughs> ກໍຄືບໍ່ຕາກແດດໃຫ້ມັນຕັດໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າງົວປ່ອຍເລີຍຄືຈັ່ງຊີ້ນະ ມັນແດດມັນຮ້ອນມັນກໍຕ້ອງເຂົ້າຮົ່ມເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຜູກມັນເດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຜູກມັນ ແບບລ້ຽງຕາມໃຈມັນຫັ້ນນະ ມັນຢາກກິນຫຍັງມັນກໍກິນ ໄປໃສມັນກໍໄປ ອັນໄປບໍ່ໄກເນາະ ເພາະວ່າແຖວນັ້ນກໍຮົ້ວເດ້ ທາງນັ້ນກໍຮົ້ວ ມີແຕ່ນາສາມທົ່ງນີ້ແຫຼະ ມັນຢູ່ຂອບເຂດນີ້ເນາະ. ເຮີ້ຍໆ ໄລ່ເພິ່ນມານອນນາເນາະພີ່ນ້ອງ ຫັດມັນກໍບໍ່ໄດ້ນອນດອກ ຢູ່ແຖວແບບພົງຮັບພົງຫຍັງ ແຖວຖຽງແຖວຫຍັງ ມັນມັກເຂົ້າໄປນອນປ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນອນປ່າ ເພາະວ່າຍາມກາງຄືນຫັ້ນ ມັນຍຸງຫຼາຍ ແມງໄມ້ຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍພໍໄດ້ເກົາໄດ້ສີຫັ້ນນະ ຢູ່ປ່າ. ຫຍ້າກໍເລີ່ມປົ່ງໄປແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຝົນຕົກຊ່ວງນີ້ ຕົກມື້ເວັ້ນມື້ຢູ່ ເລີ່ມປົ່ງໄປແລ້ວຫຍ້າ. ເຮັດຫຍັງເລະ? ຄັນດັງຄຸບ.
สิไล่เพิ่นเมือเฮือนบ่ ตอนนี้สิไล่เพิ่นเมือเฮือนก่อนเนาะพี่น้อง ไล่เมือบ้านก่อน เพราะว่างัวตัวมันบาดเนาะ งัวเถิกตัวนั้นมันเป็นบาดพี่น้อง สิเอาเมือผูกไว้เนาะ เพราะว่าถ้าสิจับมันจับบ่ได้เนาะ ตัวนี้งัวน้อยตัวออกใหม่เนาะพี่น้อง สีขาวนี่ ออกแต่พุ้นแหละ สิเอาเมือไปสักยาเพิ่นเลยเนาะ มันได้แล้วบ่ 2-3 เดือน ตั้งแต่ออกมา ไปเมือ เมือ เมือ แถวนี้แหละ บ่อนนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ละปีเนาะ เวลาเอาเมือน้ำท่วมหั้นนะ ลุยน้ำเมือ และทางนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้แถวนี้เขาอันนี้เนาะ เขาดูดเบิดพี่น้อง แต่กี้มีแต่ป่าแก่ นี่แหละบ่อนมันลอยข้ามห้วยตรงนี้ เหลือ 10 โตเนาะ <laughs> งัว 11 โต ตายตัวหนึ่ง ไปข้าม ข้าม ข้าม นี่แหละแต่ละปีลอยข้ามตัวนี้เนาะ เอ้า งัวตัวนี้บ่หันข้ามบ่ <laughs> งัวน้อยตัวนี้บ่หันข้ามให้ <laughs> เขาใส่รอบก็เอาปลาขึ้นนะ แต่ละปีเห็นว่าข้ามนี่แหละพี่น้อง ปีท่วมหมดแล้วแถวนี้ ภาคนี้พัดเป็นป่า เพราะว่าเขาบ่ทันได้มาดุด แต่ละปีเนาะพี่น้อง ยามฝน <laughs> ต้องลอยน้ำข้ามห้วย จักสิว่ารอบหนึ่งเท่าใดเทื่อ งัวข้อย ปีนี้ฝนตก น้ำทันได้มีซะเนาะในห้วย หากะฮอดนี่เนาะ นี่เนาะ ปกติน้ำเต็มนะท่าน เนี่ย ฝนตกลงมาแฮงๆ นี่